ผลไม้ภาษาเหนือครับผม
มะตันมะตันนี่น่าจะเป็น ผมขอเดาว่าอ้อยหนาแล้วกัน
น้อยนามะตัน พุทรา
โอ้ยตายเลย
ครับ
บักแก้ว บักแก้ว
แก้ว
แก้วบักแก้วนี่ต้องเป็น มันแก้วไม่ใช่ มันแก้ว
โด มันแก้ว
บักแก้วบักแก้วมันแก้ว
โอ้ ฝรั่งครับ
ตายแล้ว อันนี้ พูดไทยไม่ทันเลย
ทำไมอ่ะ
มาต้องเลย
ไม่ตั้ง
มาต้อง น้อยหนาแล้วกัน
ไม่ตั้ง
มาต้องน้อยหนาไอ้ก็เอาระเบิดมาต้องไปกิน
น้อยนา กระท้อนครับ
ยากยากยาก เฮ้ย
เฮ้ย
คุณจะล่อผมใช่หรือไม่นี่คุณบะนุนคุณจะตอบขนุนแล้วคุณจะเฉลยเป็นอย่างอื่นใช่หรือไม่
รอเลย เออดูดิ
ขนุน คุณชอบอ่ะ
ตอบว่า
ขนุน
กระนุน เอ้ย
เฮ้ย ไม่รอ บะผางนี่ต้องเป็น บะผาง ไว้หนามาอีกแล้วกัน
น้อยหน่าอีกแล้ว
จะสู้
มะปางครับเขาบอกอยู่บะพาง
ได้ไปบะผางบะผางโอ้ย้
เฮ ย
มาต้องมาต้อง
เออ หนึ่งคะแนน
เย้